เอาวันนี้มารีวิวหน้าจอของ Zontes สามห้าศูนย์ นะครับ เวลาจะปรับเราจะทำไงนะครับ ตรงประกับแฮนด์ข้างซ้ายนะครับ จะมีคำว่า Set กับ Mod นะครับ พอเรากดคำว่า Set นะครับ ฟังก์ชันแรกที่เจอคือการปรับหน้าจอนะครับ มันจะมีอยู่สี่รูปแบบนะครับ ผมตั้งเป็น speed ไว้อ่ะลองดูไอ้ Simple นะครับ Simple ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับ มีบอกค่า maintenance แล้วก็ค่า น้ำมันที่เหลือวิ่งได้กี่กิโล แบตเตอรี่เท่าไหร่ครับ แล้วค่าความดันของลมยางกับอุณหภูมินะครับ ต่อไปโหมดที่สองนะครับ โหมดที่สองก็คือ connection นะครับ อันนี้ถ้าเราจะ connection นะครับ ก็กดเข้าไป ให้เลือกเป็นนะครับ ให้เลือกถ้าโทรศัพท์เป็น Apple ก็เลือกมาเป็น ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นรูป Apple ถ้าเป็น Android ก็เป็นสัญลักษณ์ ของ Android นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต้องโหลดโทรศัพท์โหลดแอปนะครับ Carbit Link นะครับ เอามาสแกน เดี๋ยวฟังก์ชันนี้เดี๋ยวจะพูด ต่อไปนะครับ เมนูต่อไปนะครับ ก็เป็น อันนี้เลือกว่าเราจะ เซตเป็น หน้าจอเป็น Dark Mode หรือว่า Bright Mode นะครับ ทางนี้ก็เลือกเป็น Automatic นะครับ ก็คือให้มันปรับเปลี่ยนตาม แสงนะครับ ต่อไปก็อันนี้เป็นค่าความสว่างของหน้าจอนะครับ มีตั้งแต่ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ทางนี้ก็เลือกเป็น auto ไปครับ รถคันนี้มีบลูทูธนะครับ ถ้าเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์แล้วก็จะสามารถ โชว์คนที่โทรเข้ามาได้นะครับ นะครับ ต่อไปก็ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวบอกว่าค่าความดันลมยางเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมไปเผลอตั้งเป็นบาร์ก็จะบอก ล้อหน้าอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศา สองจุดหนึ่ง บาร์นะครับ ล้อหลังอุณหภูมิ ยี่สิบเก้า องศา สองจุดห้า บาร์ แล้วก็ถ้าลมยางผิดปกติ ตรง รูปล้อครับ มันจะเป็นสีส้มนะครับ ส่วนถ้าลมยางมีการรั่วหรืออะไรมันจะเป็นสีแดงนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปอันนี้ traction control นะครับ ทั่วไประบบจะเปิดให้อัตโนมัติหลังจากเราบิดกุญแจนะครับ ถ้าเราจะปิดเราก็ต้องมา ตรงนี้นะครับ อันนี้ต่อไปก็เป็นนาฬิกานะครับโหมดนาฬิกาผ่านไป ตัวนี้จะเป็นค่า ความเร็วนะครับ ว่าเราจะตั้งเป็น เป็นกิโลต่อชั่วโมง หรือว่าเป็นไมล์นะครับ ต่อไปก็ ตัวนี้เป็นภาษานะครับ มีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ ตรงนี้จะเป็น คิว อาร์ Code สำหรับลงแอป Zontes นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพูดในหัวข้อต่อไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับหน้าจอ Zontes ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ